ครับมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับที่เราพูดคุยใน YATEEM TV มาโดยตลอดวันนี้ก็เลยถือโอกาสให้ท่านอาจารย์มีน เหมเสริมนะครับที่เป็นหัวหน้านักวิชาการของ YATEEM TV เนี่ยได้ชี้แจงให้กับท่านพี่น้องนะครับได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยหรือว่าให้ข้อมูลกับพี่น้องอย่างถูกต้องแต่ว่าเราก็ทำกันมาสุดกำลังความสามารถนะครับเรื่องของซะกาตผมเชื่อว่าหลายคนนะครับที่มี ครบรอบในการจ่ายซะกาตอย่างที่กุรอานได้บอกไว้นะครับถึงสิ่งที่ คนที่บรรดาผู้ที่สะสมทองและเงินไม่จ่ายมันไปในทางของอัลเลาะห์นั้นเนี่ยจงแจ้งข่าวแก่พวกเขาเถิดว่าการลงโทษอันเจ็บปวด วันที่มันจะถูกเผาด้วยไฟนรกแห่งยะฮันนัมเนี่ยนะครับในสุเราะห์เตาบะห์อายะที่34และก็35เนี่ยพี่น้องลองดูผมเชื่อว่าหลายคนที่มีซะกาตแล้วหลายคนอยากจะออกซะกาตแต่ว่าเวลาออกซะกาตแล้วเราเชิญชวนพี่น้อง ให้ช่วยเหลือ YATEEM TV พี่น้องบอกว่าอยากบริจาคให้ YATEEM TV แต่พวกเราบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงบริจาคซะกาตให้กับเราไม่ได้พี่น้องไปทำจ่ายซะกาตให้กับเด็กกำพร้าหรือว่ากองทุนซะกาตที่เราจัดตั้งเอาไว้ซึ่งเป็นสิ่งที่เรายืนหยัดแล้วก็พูดคุยกับพี่น้องมาโดยตลอดว่าถ้าเกิดพี่น้องอยากจะบริจาคให้กับ YATEEM TV หรือว่าโรงเรียนศรัทธาชนที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้เนี่ยให้พี่น้องได้บริจาคในส่วนของที่เป็นซอดาเกาะห์ทานที่เป็นทานสมัครใจแต่ส่วนที่เป็นเงินซะกาตที่เป็นทานบังคับที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดเอาไว้เนี่ยทำไมเราถึงรับไม่ได้และนักวิชาการของ YATEEM TV หรือว่าในส่วนของฝ่ายชะรีอะห์เนี่ยมีความคิดเห็นในประเด็นนี้อย่างไรถึงได้มีการประกาศให้พี่น้องเนี่ยได้สบายใจในการบริจาคก็เลยอยากจะให้อาจารย์อามีน เหมเสริมเนี่ยนะครับได้ชี้แจงกับพี่น้องเรื่องของซะกาตที่อัลเลาะห์ได้กำหนดเอาไว้ว่าทำไมถึงบริจาคให้กับ8จำพวก แล้วทำไม YATEEM TV เนี่ยถึงไม่อยู่ในข่าย8จำพวกที่ ศาสนาได้กำหนดเอาไว้ครับเรียนเชิญพบกับอาจารย์มีน เหมเสริมได้อธิบายให้พี่น้องได้รับทราบครับ
ครับผมครับพี่น้องครับในประเด็นนี้เนี่ย ก็ อยากจะ ได้ชี้แจงให้พี่น้องได้รับทราบนะครับว่า จริงๆแล้วสิ่งที่เราปฏิบัติเนี่ยอยู่บนฐานของหลักการ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ ที่บอกว่าอินนามัสศอดะกาตุลิลฟุกรออิวัลมาซากีนวัลอามิลีนะอะลัยฮา วัลมุอัลลฟะติกุลูบุฮุมวะฟิรริกาบวัลฆาริมีนวะฟีซะบีลิลลาฮ์วะบินิสซะบีล ฟะรีฎอตันมินัลลอฮ์วัลลอฮุอาลีมุนฮะกีม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ จำกัด กลุ่มบุคคล ที่มีสิทธิ์ในการที่จะได้รับซะกาต มีทั้งหมด8จำพวกด้วยกัน อินนามัสศอดะกอตุในที่นี้ศอดะกอตที่นี้คือหมายถึงอัซซะกาต เราจะเห็นได้ว่าในสำนวนกุรอานใช้สำนวนใช้รูปคำในลักษณะของการเจาะจง ใครเรียนไวยากรณ์จะรู้คำว่าอินนามาเนี่ยเวลามันเข้าไปอยู่ที่ไหนมันจะเจาะจงถึงประเภทหรือกลุ่มบุคคลที่จะต้องถูกกล่าวถึง แต่ว่าซะกาตเนี่ยลิลฟุกรอเห็นไหม ในกุรอานใช้คำว่าหนึ่งให้สำหรับคนฟะกีร สองมิสกีน ให้กับคนยากจนเราแปลว่ายากจนเราแปลว่าขัดสน จริงๆแล้ว ถ้าพูดถึงฟุกเราะห์วัลมาซากีนเนี่ยทั้งคู่จนทั้งคู่แหละครับ แต่สถานะความจนเนี่ยฟะกีรมากกว่ามิสกีน
อืม
แปลว่าถ้าเอาค่าใช้จ่ายรายวัน นะครับรายวันหรือรายปีเนี่ยแปลว่าเขามีค่าใช้จ่ายที่ไม่ถึงครึ่ง หมายถึงว่าค่าใช้จ่ายที่เขารายรับที่เขาได้ไม่ถึงครึ่งของรายจ่ายที่เขาจ่าย
ครับ
กรณีฟะกีร
อืม
แต่ถ้ามิสกีนเนี่ย ก็คือครึ่งขึ้นไปแต่ไม่พอ แปลว่าเช่นต้องใช้วันละ100เนี่ยได้มา50 บาท
ชักหน้าไม่ถึงหลัง
ยังไงก็ไม่พอแต่ว่านั้นสถานะของมิสกีนจะดีกว่าฟะกีร
ประมาณนี้ครับ
กุรอานจึงเอาฟะกีรไว้ก่อนไง
อืม
อินนามัสซอดะกอตุลิลฟุกอเราะห์เห็นไหมฟุกอเราะห์เป็นจัมเป็นพหูพจน์จากคำว่าฟะกีรแปลว่าหนึ่งคนยากจนสองคนขัดสนซึ่งทั้งคู่เนี่ยมีสิทธิ์ได้รับซะกาตวัลอามีลีนะอะลัยฮาแปลว่าเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากรัฐในการดำเนินการในเรื่องของซะกาต
ครับ
แปลอย่างนี้ก่อน มีเจ้าหน้าที่ไปรวบรวมซะกาตไปเก็บซะกาตมานะครับถ้าเป็นรัฐอิสลามเนี่ยมันใบตุลมาน
อืม
ในใบตุลมานเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่เป็นซะกาต
ครับ
บางคนบอกอ้าวอาจารย์ถ้าเกิดว่า เงินที่อยู่ในใบตุลมานไม่สามารถเอาไปใช้อย่างอื่นได้ได้เฉพาะคน8ประเภทเนี่ยแล้วการทำนุบำรุงในเรื่องของอะไรครับถนนหนทางไฟฟ้าเอามาจ้างเจ้าหน้าที่เอาเงินจากไหน ใบตุลมานไม่ใช่มีซะกาตอย่างเดียว ใบตุลมานสามารถที่จะเป็นที่ระดมเก็บจากหนึ่งเงินบริจาคก็เข้านั้นได้ตะบัรรุได้ซอดะกอฮ์วะกัฟภาษีอัลไฟ
ภาษีมาอาจารย์ อ๋อ ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งทรัพย์ ที่อะไรฮะที่อยู่ในดินแล้วมีคนพบเจอ1/5ก็ต้องให้แปลว่าสิ่งที่มาเป็นกองทุนที่อยู่ในใบตุลมานเนี่ยไม่ใช่หมวดซะกาตอย่างเดียว
ครับ อืม
มันมีอันอื่นที่รัฐสามารถเอาไปจัดการในการดูแลทำนุบำรุงประเทศได้
ครับ
แต่ซะกาตเฉพาะนี้ ใบตุลมานก็เป็น หนึ่งในใบตุลมานคือซะกาต
อืม
ฉะนั้นเวลาเป็นซะกาตเนี่ยเขาจะจำกัด บุคคล8ประเภท แล้วเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับซะกาตนั้นด้วย
ครับ
ทีนี้เมื่อเราพูดถึงเจ้าหน้าที่ต่อมากลุ่มบุคคล ที่ศาสนากำหนดให้สามารถที่จะรับได้ก็คือวัลมุอัลละฟะติกุลูบุฮุมก็คือคนที่หัวใจเขามีการโน้มเอียงมาสู่ศาสนาของอัลเลาะห์ตะอาลา
คนสนใจอิสลาม
ซึ่งคนกลุ่มเนี้ย ไม่จำเป็นต้องเป็นมุสลิมอย่างเดียวนะ
ครับ
เป็นมุสลิมใหม่เป็นคนที่ อาจจะยังไม่มีความเข้มแข็งในด้านอีหม่านการช่วยเหลือเขามันจะเป็นเหตุในการที่จะทำให้เขานั้น ได้มีความเข้มแข็งเชื่อมั่นในอิสลามหรือแม้กระทั่งกาเฟรที่เราหวังว่าการช่วยเหลือนั้นจะเป็นเหตุที่ทำให้เขารับอิสลาม
ครับ
ก็สามารถช่วยเหลือได้
อืม
ก็อยู่ในกลุ่มของมุอัลละฟะติกุลูบุฮุมหมดเลยนะครับแต่นี้ต่อมาอีกคนอีกประเภทหนึ่งที่สามารถที่จะให้ซะกาตได้เนี่ยก็คืออะไรฮะก็คือวะฟิริกอบ
อืม
แปลว่าคนที่เป็นทาส
ครับ
กรณีของการของคนที่เป็นตะกี้พูดถึงกี่คนละ ฟุกเราะวัลมาซากีนวัลอามีลีนะอะลัยฮาวัลมุอัลลฟะติกุลูบุฮุม นะ วะฟิรริกาบิ ริกอบนี่หมายถึงอะไรฮะหมายถึงกลุ่มคนที่เป็นทาส
ครับ
พี่น้องเป็นทาสมีสามประเภททาสประเภทแรกเนี่ยเป็นทาส ที่ต้องการจะไถ่ตัวเองเป็นอิสระด้วยการเอา มีเงินหรือว่าค่าจ้างรายเดือนเนี่ย
ค่าจ้างของเขา
เป็นผ่อนตัวเองไปจนกระทั่งเมื่อครบกำหนดก็ถือเป็นอิสระ
อืม
กรณีอย่างนี้ถ้าใครมีซะกาตเนี่ยเอาไปปลดได้เลย
ครับ
ให้เขาเป็นไทยได้เลยจากทาสเป็นไทย
อันนี้ทาสนะ
อันนี้ทาสนะเขาเรียกว่าอัลมุกาจับอันที่สองคือรอกิกอัลมัมลูกแปลว่าคนที่เป็นทาสที่
ครับ
ไม่มีปัญญาไถ่ตัวเองแต่ว่าถ้าเกิดคนอื่นมีทรัพย์ที่จะเป็นซะกาตจะเอาไปเพื่อจะไปซื้อตัวเข้ามาจากนายแล้วก็มาปล่อยเป็นไทยได้
อืม
ประการที่สามเนี่ยก็คือเชลยศึกเขาเรียกอาซีร
ครับ
เชลยศึกที่ถูกอะไรครับฝ่ายศัตรูหรือว่ากาเฟรจับตัวไปแล้วเราต้องการที่จะไปเอาเขาออกมานะครับจากการที่ถูกจองจำหรือถูกจับเอาไว้เป็นนะเชลยศึกกรณีอย่างนี้ก็อยู่ในวะฟิริกอบ
ครับ ครับ
ก็คืออยู่ในเรื่องของกรณีทาสก็
คนติดคุกนี่อยู่ ในกรณีของทาสไหมอาจารย์
ไม่เกี่ยว ไม่อยู่ฮะไม่อยู่ ในปัจจุบันเนี่ยสถานะเหล่านี้ถ้าเกิดจะมีเนี่ยก็คือคำว่าทาสเนี่ย
อันนี้มันคือคนติดคุก
ไอ้นั่นคืออาชญากรอันนี้คืออาชญากร
คนหมดสิทธิอิสรภาพใช่ไหมฮะ
นั่นคืออาชญากรนั่นคือคนทำผิด
ทนาย ถ้าคำ
คนที่เขาเรียกอะไรบุคคลที่รับโทษทางอาญา
ใช่ครับ เพราะว่ามันต้องแยกนะระหว่างคนที่ทำผิดแล้วถูกตัดสินให้จำคุกหรือดำเนินการไปตามหลักการกับคนที่เป็นทาสทาสเขาไม่ได้เป็นคนผิดนะ
ครับ
ทาสไม่ใช่คนที่มีความผิดนะแต่สถานะของเขาเป็นทาสเขาอยู่ในฐานะที่เป็นทาสอิสลามยกเกียรติให้กับเขาในกรณีที่ถ้ามีใครสามารถไปช่วยเหลือเขาได้จากสภาพทาสให้เป็นไทยก็ให้ทำโดยสามารถใช้เงินซะกาตได้
อืม ในลัก
อย่างนี้อาจารย์พูดมาผมก็มีคำถามนิดนึง อาจารย์ครับสมัยนบีในยุคสลัฟเนี่ยมันมีหลักฐานไหมครับที่ว่าเอาซะกาตไปให้พวกนักโทษที่มีความผิดที่แบบถูกสมัยนั้นมีนักโทษป่ะครับเอาคำถามแรกก่อนมีใช่ไหมครับ
เอามีสิ การลงโทษฮุกกลมของอัลเลาะห์นี่
และ
ทีนี้ถามว่าไม่เป็นคนละประเภทกัน
อะไรนี้มันมีหลักฐานไหมครับที่ว่าเอาซะกาตไปให้นักโทษในคุกมีไหมครับ
ไม่มีฮะไม
ไม่มีนะครั่บ
มีครับทาสคือทาสฮะ
ครับ
ทาสคือทาสประกอบ
ทา สในตัวบทของอัลกุรอานนี่หมายถึงว่าเขามีนายใช่ไหมอาจารย์
มีนายเขาเป็นทาสอ่ะ
เขาเป็นทาสแสดงว่าทาสต้องมีนาย
คือใช่
สายกลุ่มครับ YATEEM TV
ใช่ครับต้องมีนาย
ต้องมีนาย
ใช่
ถ้าเป็นผู้ต้องหาในคดี
ครับ
เข้าเมืองผิดกฎหมายล่ะวีซ่าขาดตรงนี้
ครับ
อันนั้น
บริจาคเข้ากองทุนไหนครับ
ไม่ได้นะครับคือ มาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็วีซ่าขาด
หมายถึงว่าเขาอยู่ในฐานะทาสหรือเปล่าเหรอ
อันนี้จะอยู่ในส่วนของเดินทางแล้วล่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือหนึ่งอิบนุซะบีลนี่คือคนเดินทางแล้วก็อยู่ในหมวดฟุกเราะห์วัลมาซากีนคนยากคนจนที่เขาไม่มีเงินที่จะมาเลี้ยงประทังชีวิตเขาคนกลุ่มเหล่านี้สามารถรับซะกาตได้
อิบนุสบีล ครับ
อย่างเช่นวันนี้จะมีครอบครัวเดินทางไปนิวซีแลนด์หลังจากอยู่ประเทศไทยมา3 ปีครึ่ง ก็ได้ไปประเทศนิวซีแลนด์แล้วก็ได้ เขาไม่มีค่าปรับเพราะอยู่เกินมา อายุที่อายุเกิน18 ปีเนี่ยทางตม.จะปรับคนละ20,000 บาทถ้าไม่มีเนี่ยก็ไม่ได้ไปเราก็สงสารเขานะนี่หนีจากซีเรียมาแล้วเนี่ย เราก็เอาเงินกองทุนซะกาตที่แหละเขาที่พี่น้องให้มาเนี่ย ไปให้ หัวละ20,000 บาทเป็น40,000 บาทวันนี้ได้จ่ายไป
ครับได้เลยฮะอัลฮัมดุลิลละห์
ใน ส่วนวันนี้ได้ไปช่วยเขาไปนะ
ก็ถือว่า เป็นการ
ได้เลย
ให้พี่น้องได้ทราบครับ
ให้เพียงพอต่อการเดินทางของเขา
คือหนึ่งอิบนุซะบีล
อันนี้อยู่เลย ครับ
หนึ่งเขาไม่มีทรัพย์ในการที่จะใช้จ่ายในการเดินทางสองอยู่ในสถานะที่ยากจนเพราะว่าเขาไม่สามารถประกอบสัมมาอาชีพได้
ครับ ครับ
แล้วคนกลุ่มนี้สามารถรับซะกาตได้
ครับวันนี้ก็ได้ดำเนินการไปแล้ว
ครับ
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 นี่กองทุนซะกาตก็เห็นว่า
อัลฮัมดุลิลละห์
เรื่องของกองทุนซะกาตที่เราได้คุยกับพี่น้องอาจารย์มินต่อเพราะว่ายังไม่ครบตั้งแต่จำพวก
ต่อมาก็คือประเภทที่6ก็คือว่ากอริมีนกอริมีนก็คือคนที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว
ครับ
คนที่มีหนี้สินเกิดขึ้นจากความจำเป็นของชีวิตแล้วมันทำให้เกิดหนี้สินไม่มีบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ไปซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วก็ผ่อนแล้วก็บอกเป็นหนี้
นี่หมายถึงว่าคนจนว่าหรือว่าคนรวยที่เป็นหนี้
คนหนี้ที่เป็นหนี้ที่เกิดขึ้นจากความจำเป็นของชีวิต
ยังไง
ปัญหาว่าอะไรล่ะความจำเป็นพื้นฐานเนี่ย
บ้าน
การที่มีชีวิตอยู่แล้วต้องไปหยิบยืมเข้ามาแล้วอยู่ในหมวดที่ถ้าไม่ยืมเนี่ยไม่มีตังค์อ่ะ
ครอบครัว
อย่างเนี้ยสามารถไปช่วยปลดได้อย่างกรณีคนจนบางคนเนี่ย ผู้กองไปบ่อยไปเสร็จไปถามว่าทำไมอ่ะทำไมถึงต้องมีหนี้สินเยอะก็บอกเขาทำงานไม่ได้
ต้องดูลูก
ร่างกายป่วยลูกมีไปยืมพอเวลาไปยืมเข้ามามันคิดดอกเบี้ยอีก
ครับ
เราก็เอาเงินตรงนี้ไปปลดหนี้แล้วก็บอกว่าอย่าไปเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยนะแล้วทำยังไงที่จะสร้างอาชีพให้กับตัวเองเพื่อที่จะสามารถประกอบอาชีพได้เลี้ยงดูลูกตัวเองได้ คนเหล่านี้ถือว่าเป็นคนที่มีหนี้ที่สามารถที่จะ เอาเงินซะกาตไปจ่ายหนี้แทนเขาได้
ครับ
นะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับอันนี้6ละ นะอีกประการหนึ่งเนี่ยศาสนาบอกว่าวะฟีซาบิลิลละ แล้วก็วับนิซาบีนซาบิลิลละเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึง ถ้าไปดูในความหมายของปราชญ์คำว่าซาบิลิลละเนี่ยจริงๆแล้วปราชญ์ อธิบายไว้ค่อนข้างที่จะรัดกุมมาก
ครับ
ไอ้คำว่าซาบิลิลละเนี่ยก็ตีความกันไปเยอะ บางคนบอกว่าทุกกิจการที่เป็นงานศาสนาเข้าในหมวดซาบิลิลละหมด
อันนี้
ถ้าแปลว่าอย่างนี้เนี่ยมันเกิดคำถามว่าแล้วแบ่ง8ประเภทมาทำไม
เพราะว่าแปดประเภท
อัลลอฮ์กำหนดประเภทที่1ที่2ที่3ก็ไม่ต้องเพราะ ไออะไรเขาเรียก
เอาอันนี้เลย
6ประเภทหรือ5ประเภทที่ถูกกล่าวมาข้างต้นอยู่ในซะบีลิลละห์หมดแหละถ้าความหมายเนี้ย
แล้วทำไมต้องกำหนดมาที่คน
กุรอานจะระบุว่าฟุกอเราะวัลมาซากีนวัลอามีลีนอะลัยฮาวัลมุอัลลฟะติกุลูมุฟิริกาบิวัลการิมีนจะมาแบ่งทำไมว่า1
ครับ
2 3 4 5เพราะถ้าทั้งหมดมันคือฟีซาบิลิลละห์
ไหนที่ว่าคิดว่ามันใช่หรือเอาไปเลยแต่อย่างนั้นนะ
ใช่
ถ้าว่ามันซีวิตแล้วก็ไปเลยจบ
ถูก
มีอย่าง
เนี่ยพี่น้องนึงถามว่าทำไมซะกาตถึงเอามาสร้างโรงเรียนไม่ได้มัสยิดไม่ได้
ทีนี้ เวลาเรามาดูเนี่ย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เรามาคิดกันเองนะ
ครับ
ยุมฮูรอุลามะ ของซีกอุลามะตัฟซีร อุลามะมุฟัสซิรีนมุฮัดดิซีนฟุกะฮะ ที่เป็นยุมฮูรอุลามะจาก อุลามะตัฟซีรอุลามะหะดีษอุลามะฟิก เห็นตรงกันหมดว่า ซาบีลิลละห์เข้าอยู่กับคนกลุ่มเดียวคืออัลมุญาฮิดหรืออัลกุซาต อัลมุตะตะวิอูนแปลว่าบรรดานักรบอาสาที่ออกไปรบในสมรภูมิรบไปรบเพื่อป้องกันศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ความเข้าใจเดิมของบรรดาซอฮาบะห์ที่พูดถึงบทบัญญัติเรื่องซะกาตตรงนี้
ถูกต้อง